สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสี่ประตูสภาพสวยๆสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถมือแรกใหม่วิ่งแค่ หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect Auto ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ท ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน กิโลแท้นะคะ เป็นรถมือแรก book service ครบประวัติเช็คศูนย์ตลอดค่ะ กล้องสองถอยนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ตั้งขายที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ ในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพสวยๆนะคะ สภาพป้ายแดงแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ขับดีมากๆเลยค่ะ เป็นรุ่น Sky Active Technology นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ รถสวยน่าใช้นะคะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยอีกต่างหากค่ะ ยังมีกลิ่นใหม่เลยนะคะ ใครมองหารถสีแดงสภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สภาพป้ายแดงค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ Mazda สองนะคะ หนึ่งจุดสาม High Connect Auto ไมล์ หนึ่งหมื่น กว่ากิโลแท้ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ